วันนี้เราจะทำพิธีสาบานตนให้เป็น
ไม่
คนดี
อ๋อ เป็นคนดีอยู่แล้วนะสาบาน
ครับ เป็นคนดีอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับผมแล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับพี่เปา
มาทดสอบ stream ครับดังนั้นที่เป็นที่มาที่ไปของวันนี้ ราคาเดิมเหมือนเดิม 20,000 นะ
วันนี้
990 จาก
ครับ
iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะทดสอบ stream ตามชื่อเลยนะป้ายขวามือเนี่ยนะ
เนี่ย
ทดสอบ stream และเล่นภายในเครื่องเดียวนั่นเองครับ สเปคเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพิ่มเติมก็คือ stream ไปด้วย Ryzen 5 5500 ครับ 5500 6 core 2 thread
ต่อครับผม
การ์ดจอ
ครับ
4060 การ์ดจอ 4060 แรม 8 ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่คือการ stream และเล่นภายในเครื่องเดียวผ่าน OBS ตรง setting ออกมาปุ๊บเราจะเห็นวิดีโอตรงนี้ออกมา output ใช่ไหมครับ
ครับ
X264 Rescale output เนี่ยเป็น Full HD Rate เนี่ย
เลด
CBR bitrate 8,000 CPU เป็น
ครับ
Super Fast
ตัวฟ้านะ
นะครับ แล้วก็ Key Frame เป็น 2 วิอะไรก็ว่ากันไปนั่นคือเกมแรกครับ Helldivers 2 นั่นเองครับ
ใช่
กราฟิกเป็น High นะ Display เนี่ยขอเปิด balance ไว้ก่อน
โอเค
Render จะเก็บเป็น balance มันมีอาการนิดๆนะถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ
อืม
stream ได้ 76 เฟรม
อืม
78 เฟรม แต่ว่าการ์ดจอวิ่งไม่เต็มเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่า CPU มันแบกไม่ไหวแล้วอะนะแล้วปืนกูกระสุนกูหมดไง
โอ้ยโอ้ย
ต่อไป Valorant ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
Valo คือ setting แบบนี้นะครับ Full HD ปรับสุดนะ
ใช
Full HD ปรับสุดนะครับ
่ ครับ
250 260 เฟรมสามารถเล่นและ stream ได้ภายในเครื่องเดียวนะ Valorant ครับ stream และเล่นภายในเครื่องเดียวครับคุณกิวครับ
ครับอุ้ย frame rate เยอะ
frame rate เป็นยังไงฮะ
อืม
อุ๊ยเป็นยังไงครับ200 กว่าฮะโอ้โห
ตีเอาเอา
เวน
อ่า
ไม่ให้กูไม่ให้เลยแล้วกู stream แล้วเล่นภายในเครื่องเดียวกูยิงมึงปะ
เออ
ไม่โดนครับลองเป้าไปหน่อยเป้าสะบัดครับ
อ่า
ต่อไป PUBG ครับ PUBG นั่นเองครับ
ครับจีนะครับ
ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า Full HD ครับแล้วทุกอย่าง Very Low Visual Architecture เป็น Ultra ครับ
ใช่ครับ
เนี่ย ปอนคุณสบายมึงจับปาวินเทอร์เฟลป่ะมึงจับปาวินเทอร์เฟลป่ะฮะมึงเจ็บป่ะมึงเจ็บป่ะมึงเจ็บเป็นป่ะขวาสู้ได้ป่ะสวนกูดิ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 ไม่ได้สักดอกตาย
ครับ
เห็นป่ะ
อ่า
frame rate ก็โอเคนะ90
ปึ๊บ
100
ครับ
สำหรับเครื่องราคา 20,000 เนี่ย CPU เนี่ยดีกว่านี้รับรองไปได้ไกลกว่านี้ไปได้กันไปได้ไกลกับ
ใช่
SCB
แค่เปลี่ยน CPU
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคกูก็โดนไปได้ไกลไปได้ไกลไงครับ
ครับผมครับผมครับผมแค่เปลี่ยน CPU แค่เปลี่ยน CPU อ่า
The Final ครับ The Final มาเลย
มาแล้ว
เข้าละ The Final แต่นั่นจะเป็น Full HD ครับ เดี๋ยวเวลาเปิด Enable Frame Gen นะ
เริ่มเจน
ปรับสุดไหม Epic วิไอคิวไหวว่ะเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไหว The Final ไหวเฉย ดีด้วย อาจจะมีร่วงบ้าง
อืมบ้า
แต่โดยรวมโอเค
ครับ
เปิด DLSS Balance เปิด Frame Gen ก็ล่อไป130 100โอ้โหก็เยอะอยู่นะไอคิวเยอะอยู่
โอ้เยอะเยอะครับเยอะครับ
FiveM เข้าไงเสือเข้าอย่างนี้เลยเหรอโอเค FiveM ครับเมืองแฟม Full HD on X2 Very high very high normal normal ไปแล้วเด้อ กลับเองเด้อ มึงดูดิเล่นได้
ลืม ลืมสเปคไปเลยเมื่อกี้
ลืมสเปคไปเลยปรับโหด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 จริงก็อยากเอาน้องมาด้วยแหละแต่น้องไอ้นี่ไง
ครับ
น้องแบบเขาเรียกว่าน้องตายแล้วเราต้องทำเวลาไงคิว
ครับผม
เราให้น้องไป5-6 แสนก็ไม่เสียดายหรอก โอ้นี่คนเยอะไอคิวเนี่ย
ครับ เยอะเยอะ
เฟรมร่วงก็ปกตินะแต่ว่ามันก็ไม่มาตรฐานของมันถ้ารักษาได้ประมาณ60
อืม
เฟรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะในมุมของผมอะนะ
ก็ดีอะครับใช่ครับ
เห็นปะไม่ได้แย่เห็นปะไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อย
ได้ดีครับ
ต่อไป power ฮะ
<laughs>
อุ้ย Epic เลยเหรอ DLSS Balance Full HD Epic ว่ะ
โอ้ย
IQ
ครับ
stream ได้โอ้ย frame rate นิ่งด้วยนะ
อืม
เฉียดเฉียด100นะเพอเผอว่าตัวเนี้ย stream ดีกว่า i3 อีกเพราะว่า
อืม
core และ thread เยอะกว่า
ใช่หกคอ
เออ6 core 2 thread ต่อไปเป็น Call of Duty
ครับผม
Modern Warfare 3 Full HD Extreme DLSS Balance เปิด Frame Generation 104 100 100กว่าเฟรมที่ โอ้โหคิว
โอ้
ถ้ามา stream Warzone stream Call of นี่โอ้ยเหลือ
ครับ20,000เหลือครับ
กระตุกไหมคิว
ไม่กระตุกครับไม่กระตุกครับ stream ลื่นปื๊ด
โอ้โห เหลือวะ
อืม
มึงดูดิ มันยัดมันจัด มันจัด มันจัด
อ่า
มันจัด เออ Apex หน่อยแล้วกันนะ Apex หน่อยเผื่อเล่น Apex กับเพื่อนนะครับเผื่อเล่น
ใช่ stream Apex อะไรเงี้ย
Apex กับเพื่อนนะครับอันนี้คือปรับสุดนะ
ครับ
เอา Apex ปรับสุดก่อนแล้วกัน
อืม
150 เฟรม
อ่ะเรารู้จักเบอร์เจอกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ได้ยินอยู่ฮะ นี่180 เฟรมคิวไม่ต้องสืบเลยเล่นได้อยู่แล้ว
Apex สบายอยู่แล้วใช่ครับ
เอ้ย Forza ไหม
อ๋อได้ครับ
โอเค
อีกรอบครับอีกรอบอีกรอบ
Full HD
อ่า
Ultra ไง เปิด frame gen ไง
ครับเดี๋ยว balance เผื่อเป็น gen อ่าโอเค
ใช่ ก็สบายอยู่แล้ว
ครับ
160 170 เฟรมมึงดูเฟรมดิ
เยอะนะ
โหดมากนะ
ใช่ ครับ
Full HD Ultra DLSS 3 Frame Gen Spider-Man Spider-Man ไหม
แม่แมนก่อนครับ
Full HD DLSS Balance เปิด frame gen ครับ กราฟิก Very High Ray Tracing Very High ครับ โอ้โห
ปรับสุดนั่นแหละ
โป้งป้างไปเลยทีเดียวเชียวฮะแม่
เอออ่ะอุ้ยแต่ก็จะมีอาการนะ
อยากซื้อคอมกับ iHAVE นอกจากตังค์ต้องเตรียมอะไรบ้างครับ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเล่นแบบมีความสุขครับ จบ
เอ้ย ชอบ
สเปคเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ
เหมือนเดิม
stream ไปด้วย Ryzen 5 5500 ครับ 5,500 6 core 2 thread Mainboard MSI A520 MA Pro
ครับ
RAM 16 กิก RAM 16 กิก แล้วแพ็กเกจ very big
ต่อครับผม
การ์ดจอ
ครับ
การ์ดจอ 4060 การ์ดจอ
อ่า
4060 แรม 8 power supply 600 วัตต์เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเหมือนเมื่อวานครับ
600 วัตต์เหมือนเดิม storage เหมือนเดิม 256 อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะนี่คือทดสอบ stream และเล่นภายในเครื่องเนี่ยนั่นเองนะผู้ชมครับ
ครับ
ประมาณนี้มีคำถามอะไรลองข้อความที่ Facebook Fanpage iHAVECPU ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อแล้วพรุ่งนี้เจอกันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ